สำบายดีพี่น้องปฏิบ้านเฮาที่เคารพรักครับแพงพี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาเรียนอ่าว่าวจุฬากระดาษปูนนะครับ เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนสนุก่อน แป๊บนึงนะครับ พอยัง เอาเด้อพี่น้องเออสิแล้วเด้อ หมุนสนุก่อนหมุนสนุก่อน เอาเลย สิไปเลยเด้อครับ เอาไปแล้วครับมื้อนี้ผมเป็นคนส่งแล้วก็ถ่ายนำ อย่างไรเนาะบัดนี้ เอาเอาเอา ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับว้าว เอาได้ต่อนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆคนใจแห้งครับพี่น้องครับผมครับ